สิบแปด ธันวาคม หกสี่ อสม ห้าร้อย บาท หก เดือน คนละครึ่งเฟสสาม มีได้เงินเพิ่มอีกไหม ม สามสาม ม สามเก้า ม สี่สิบ สมัครและทบทวนสิทธิ์ไม่ทันมีเปิดเพิ่มไหม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ สิ่งที่ต้องเตรียมตัวก่อนเปิดรอบใหม่ วันนี้ครับวันที่ 18 ธันวาคม 64 นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสำคัญนะครับที่ เราจะต้องย้ำเตือนกันนะฮะเพื่อไม่ให้หลายท่านผิดพลาดกันนะครับ นะแล้วก็มีโครงการใหม่ๆที่จะมาเร็วๆนี้นะฮะเรื่องแรกครับอสมได้ห้าร้อยบาท หก เดือนนะครับโครงการนี้จะเป็นโครงการใหม่ แล้วจะสรุปวันให้เงินนะครับในการประชุมครม.ในครั้งต่อไปวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ นะฮะ อันนี้ต้องติดตามกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ ต่อมาครับคนละครึ่งเฟสสามมีได้เงินเพิ่มอีกไหมนะครับณปัจจุบันนะครับยังไม่มีการได้เงินเพิ่มแต่อย่างใดนะฮะ ถ้ามีเงินเพิ่มเนี่ยก็น่าจะเป็นคนละครึ่งในเฟสที่สี่ครับซึ่งต้องติดตาม ในประชุมครม.ในครั้งต่อไปเช่นกันนะฮะ สำหรับคนละครึ่งในเฟสที่สามนะครับใครต้องการที่จะใช้เงินนะก็ ต้องรอในรอบต่อไปถ้าเกิดเงินหมดแล้วนะครับแต่ใครยังเงินเหลืออยู่รีบใช้เลยนะครับสิทธิ์คุณจะหมดไปในสามสิบเอ็ดธันวาคมหกสี่นี้ไม่งั้นถ้าเกิดใช้ไม่หมดจะโดนตัดเงินไปนะฮะม สามสาม สามเก้าสี่ศูนย์นะครับสมัครและทบทวนสิทธิ์ไม่ทันมีเปิดเพิ่มไหมนะครับหลายท่านเนี่ยอยากจะได้รับเงินสำหรับม สามสาม สามเก้าสี่ศูนย์นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ากลุ่มใหญ่นะครับยี่สิบเก้าจังหวัดเนี่ยที่สมัครและทบทวนสิทธิ์ไม่ทันตามกำหนดเวลานะครับ ไม่มีเปิดเพิ่มแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางประกันสังคมไม่ได้มีพูดเรื่องนี้เลยแต่ประกันสังคมครับ มีพูดอยู่เรื่องหนึ่งก็คือจะมีคนทำงานกลางคืนนะครับจะมีการเปิดเพิ่มให้ สำหรับคนที่ทำงานกลางคืนนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพอิสระหรือว่าม สามสาม ม สามเก้า ม สี่สิบได้หมดเลยนะฮะ แต่ต้องติดตามกันอีกทีครับว่าจะมีการเปิดรับสมัครม สี่สิบเพิ่มวันไหนแล้วก็ใครเนี่ยจะได้บ้างนะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ยจะทยอยมาเรื่อยๆนะครับเรื่องนี้เนี่ย เดี๋ยวคุณสามารถดูคลิปที่ผมเคยทำเอาไว้นะครับ หลังวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับม สามสาม สามเก้าสี่ศูนย์นะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่สิ่งที่ต้องเตรียมตัวก่อนเปิดรอบใหม่นะฮะ สิ่งที่ต้องเตรียมตัวเรื่องแรกอย่างง่ายที่สุดเลยคือการทำบัตรประชาชนให้เป็นรุ่นใหม่ครับผมพูดหลายคลิปแล้วแต่ว่าก็ต้องย้ำเตือนกันเพราะหลายท่านเนี่ย อาจจะ บางทีหลงลืมไปได้นะครับ ถ้าเกิดว่าบัตรประชาชนของคุณเนี่ยเป็นรุ่นเก่ารุ่นเก่าจะดูยังไงนะครับว่าเป็นรุ่นเก่ารุ่นเก่าก็คือเวลาคุณพลิกด้านหลังเนี่ยจะไม่มีรหัสหลังบัตรนะครับถ้ารุ่นใหม่คุณพลิกด้านหลังครับจะมีรหัสหลังบัตรประชาชนนะครับนี่คือการบ่งบอกว่าเป็นบัตร ประชาชนรุ่นใหม่ดังนั้นครับถ้าเกิดคุณบัตรประชาชนคุณเนี่ยยังไม่มีรหัสหลังบัตร ก็ให้ไปทำบัตรประชาชนของคุณให้เป็นรุ่นใหม่แล้วมีรหัสหลังบัตรเท่านั้นเองครับพอคุณทำเสร็จแล้วนะครับบัตรประชาชนนี้จะ เอาสามารถนำมาใช้เป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่แทนได้เพราะว่าอนาคตเนี่ย ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะใช้บัตรประชาชนแทนได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะลดงบประมาณในการทำบัตรด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ และนี่คือข้อมูลล่าสุดของวันที่ 18 ธันวาคม 64 ครับ เป็นการสรุปข้อมูลประจำสัปดาห์นี้นะฮะ ถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมครับ ติดตามกันต่อนะครับ ในคลิปต่อๆไปได้ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ